สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยกันมานานมาก เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสามารถด้านยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยโดยเฉพาะสายอาวุธปล่อยนำวิถี หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า ขีปนาวุธของประเทศไทยว่าจริงๆแล้วมันมีประสิทธิภาพขนาดไหนรุ่นที่เรามีอยู่ตอนนี้ถือว่าทันสมัยแค่ไหน เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านได้หรือไม่ และที่สำคัญคือราคามันคุ้มค่ากับศักยภาพของมันหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าขีปนาวุธเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญมากในยุคสมัยปัจจุบัน เพราะมันเป็นเครื่องมือในการยับยั้งทางยุทธศาสตร์ เป็นตัวสร้างสมดุลของอำนาจและยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในมิติที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศหรือทางทะเล ซึ่งประเทศไทยเองก็มีการลงทุนพัฒนาและจัดหาขีปนาวุธหลากหลายชนิด ทั้งจากต่างประเทศและการพัฒนาในประเทศ เริ่มจากฝั่งกองทัพอากาศก่อนปัจจุบันขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายคือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางของสหรัฐอเมริกา ติดตั้งประจำการกับ F สิบหก และ Gripen ของไทยจุดเด่นคือระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ทำให้สามารถยิงแล้วปล่อย Fire and Forget และในบางรุ่นสามารถยิงเป้าหมายได้ในระยะกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร การมี AMRAAM ในคลังของไทยถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ เพราะทำให้กองทัพอากาศมีศักยภาพในการรบแบบ Beyond Visual Range ได้อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนั้นยังมีขีปนาวุธระยะใกล้อย่าง เอ็ม เก้า Sidewinder รุ่นล่าสุดที่ไทยใช้อยู่คือ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม และมีแผนปรับปรุงเป็น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ในอนาคตเพื่อให้รองรับการรบแบบ Dogfight ได้ดียิ่งขึ้น โดย เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ นั้นมีระบบ seeker แบบ Imaging Infrared ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำและสามารถเลี้ยวได้ด้วย Thrust Vectoring ถือว่าเป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยและราคาประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทต่อหนึ่งลูก ฝั่งของ Gripen เองก็มีการใช้ขีปนาวุธ ไอ อาร์ ไอ เอส ที จากเยอรมนีเป็นขีปนาวุธระยะใกล้ที่มีความแม่นยำสูงและมีระบบปล่อยจากมุมมองของหมวกนักบิน เอช เอ็ม เอส ทำให้สามารถเล็งและยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ถือเป็นระบบที่ตอบโจทย์การรบแบบเผชิญหน้าทันสมัย มาดูฝั่งของกองทัพเรือกันบ้างปัจจุบันเรือฟริเกตหลายลำของไทยติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่น C-802A จากจีนระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ระบบนำวิถีเรดาร์ Active Terminal Homing และสามารถบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำเพื่อลดโอกาสถูกสกัด ถือเป็นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพและราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อลูกซึ่งเมื่อเทียบกับ Exocet หรือฮาพูนจากตะวันตกถือว่าราคาถูกกว่าเกือบครึ่ง นอกจากนี้ไทยยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่น RBS-15 จากสวีเดนที่ใช้กับ Gripen และเรือหลวงบางลำจุดเด่นของ RBS-15 คือระยะยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และระบบนำวิถีที่ซับซ้อนมีการปรับเส้นทางการบินอัตโนมัติและหลบหลีกเรดาร์ได้ดี ราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ราวๆ สอง ล้านดอลลาร์ถือว่าคุ้มกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ฝั่งของกองทัพบกนั้นขีปนาวุธที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ KS-1C จากจีนซึ่งมีระยะยิงสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เรดาร์ควบคุมการยิงและระบบนำวิถีแบบ Semi Active Radar Homing การติดตั้งระบบนี้ทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศระดับพื้นที่ Area Defense ได้ดีขึ้นแม้จะยังไม่เทียบเท่ากับระบบอย่าง Patriot แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับงบประมาณราคาทั้งระบบอยู่ราว สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์รวมตัวปล่อยขีปนาวุธหลายลูกและเรดาร์ ไทยยังมีขีปนาวุธต่อสู้รถถังเช่น เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Javelin ที่เพิ่งเริ่มจัดหามีระบบ Fire and Forget และสามารถเจาะเกราะหนาถึง แปดร้อย มิลลิเมตร ระยะยิงราว สองจุดห้า กิโลเมตร ถือว่าเหมาะกับการรบในพื้นที่จำกัด ราคาต่อลูกอยู่ราว สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งแม้จะแพงแต่ให้ความแม่นยำสูงมาก ส่วนระบบที่หลายคนจับตามองคือโครงการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศ ที่ไทยร่วมมือกับประเทศพันธมิตรเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีรายงานว่ากรมอุตสาหกรรมทหารและสถาบันวิจัยด้านเทคโนโลยีกำลังพัฒนาขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยใกล้ ที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อรองรับภารกิจป้องกันชายฝั่งและพื้นที่สำคัญ โครงการนี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบต้นแบบ แต่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ ในด้านสมรรถนะโดยรวมหากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามหรือสิงคโปร์ไทยอาจยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับประเทศที่มีระบบครบวงจรอย่าง Patriot หรือแอสเตอร์แต่ในเชิง คุ้มค่ากับงบประมาณและภารกิจจริง ไทยถือว่าจัดหาขีปนาวุธที่ตอบโจทย์และเหมาะสมกับขนาดของกำลังรบ พูดถึงเรื่อง ราคา หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมขีปนาวุธถึงแพงนัก ต้องเข้าใจก่อนนะว่าขีปนาวุธไม่ได้เป็นแค่แท่งเหล็ก แต่เป็นระบบอาวุธที่ซับซ้อนประกอบด้วยระบบนำวิถีระบบควบคุมการบินวัสดุพิเศษและหัวรบที่ต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด ราคาขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเช่น AMRAAM ราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อลูกขณะที่ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ อยู่ราว ศูนย์จุดสี่ ล้านดอลลาร์ ส่วนขีปนาวุธต่อต้านเรืออย่างฮาพูนอาจแตะ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์ ส่วนรุ่นจากจีนอย่าง C-802A ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเลือกใช้เพราะความคุ้มค่า อีกปัจจัยที่ต้องพิจารณาคือ ระบบ support เช่นเรดาร์ระบบควบคุมและซอฟต์แวร์เชื่อมโยงเปรียบเหมือนสมองของระบบยิง ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ขีปนาวุธก็ยิงไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไทยเองจึงต้องลงทุนทั้งระบบเพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแนวโน้มในอนาคต ปัจจุบันมีข่าวว่าไทยกำลังศึกษาเทคโนโลยีขีปนาวุธพิสัยกลางและขีปนาวุธร่อน เพื่อรองรับภารกิจป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ รวมถึงการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบใหม่ที่มีสมรรถนะสูงกว่า KS-1C เข้ามาเสริม เช่นระบบจากเกาหลีใต้หรือยุโรปเพื่อเพิ่มความครอบคลุมในทุกระดับ ตั้งแต่ระยะใกล้กลางจนถึงไกล โดยสรุปแล้วขีปนาวุธของประเทศไทยในปัจจุบันถือว่าอยู่ในระดับ สมดุล ระหว่างสมรรถนะและงบประมาณขีดความสามารถอาจยังไม่ถึงระดับโลก แต่เพียงพอต่อภารกิจป้องกันประเทศ และที่สำคัญคือมีการวางรากฐานด้านเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาในอนาคต หากพูดถึงความคุ้มค่าต้องยอมรับว่าการผสมผสานระหว่างของจากตะวันตกและจีนช่วยให้ไทยมีความยืดหยุ่นและประหยัดงบในระยะยาว ระบบจากตะวันตกให้เทคโนโลยีที่แม่นยำ ส่วนระบบจากจีนให้ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า จึงเห็นได้ว่ากองทัพไทยเลือกใช้แบบผสมเพื่อตอบโจทย์หลายมิติ ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคือการบำรุงรักษาและการฝึกกำลังพล เพราะแม้จะมีอาวุธดีแค่ไหน ถ้าขาดการฝึกฝนและซ่อมบำรุงที่ดี ก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพของมันได้เต็มที่ ซึ่งตรงนี้กองทัพไทยเองก็มีการปรับปรุงและฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตรอยู่เสมอ นี่คือภาพรวมของขีปนาวุธไทยในวันนี้ ทั้งด้านสมรรถนะราคาและทิศทางในอนาคตหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมการจัดหา